สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ เริ่มต้นกับข่าวแรกของวันนี้ก็คือสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ที่จะต้องเรียกว่าวัดแตกอีกแล้ว เพราะจะมีหลายท่านซึ่งเดินทางตามไปให้กำลังใจด้านหน้าเวที ซึ่งมีเยอะมากๆ และเป็นปรากฏการณ์วัดแตกอีกครั้ง โดยจะมีภาพของ FC แฟนคลับของน้องต้นข้าวด้านหน้าเวทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคุณย่า คุณยาย พี่ป้าน้าอา ที่คอยเดินทางตามไปให้กำลังใจไม่ห่างกันเลยทีเดียวนะครับ โดยจะมีภาพ สายตาที่จับจ้อง ซึ่งหลายท่านนะครับ ได้เก็บภาพความน่ารัก ของน้องต้นข้าวกับ FC ด้านหน้าเวที มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน และจะมีช่วงนาทีประทับใจที่คุณย่าคุณยาย ยื่นมาจับมือและมอบรางวัลด้านหน้าเวทีให้กับหลานสาวต้นข้าว ซึ่งหลายท่านนะครับได้เห็นภาพดังกล่าว ก็ประทับใจกับภาพนี้ ขนาดแอดเองได้เห็นภาพนี้ก็รู้สึกประทับใจกับภาพนี้มากเลยทีเดียวนะครับ เพราะสายตาของคุณย่าคุณยาย คือรักและเอ็นดูน้องต้นข้าวเหมือนลูกเหมือนหลาน อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลที่ไหน ก็ตามไปให้กำลังใจไม่ห่าง เห็นแล้วก็น้ำตาไหลเลยทีเดียวนะครับ เพราะสายตา ท่านเอ็นดูน้องต้นข้าวมากๆ ซึ่งจะมีหลายท่านได้บอกว่า น้องต้นข้าวได้มอบเสื้อให้กับคุณยาย พร้อมกับลายเซ็นอีกด้วยนะครับ คือน้องต้นข้าวเป็นขวัญใจของผู้สูงวัยมากสำหรับในตอนนี้ และเพลงแต่ละเพลงที่น้องต้นข้าวมอบให้กับแฟนๆ ก็เพราะและถูกใจ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือในวันดังกล่าวน้องต้นข้าว top form มากทั้งสองเวที ทั้งร้อง ทั้งเล่น ทั้งเต้น คือสุดยอดมากๆ entertain หน้าเวทีก็ได้ดีเยี่ยม ไม่ขาดไม่เกิน พอดิบพอดี การแต่งกายก็มาในลุคสุดเท่ ดีเยี่ยมทั้งสองเวที ยังคงมาตรฐานดีเหมือนเดิม เพราะใส่ใจทุกรายละเอียด ซึ่งแอดก็ประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งในวันดังกล่าว น้องต้นข้าวไปกับศรสุพรรณโชว์ และล่าสุดนะครับ ทางด้านพ่อแขกได้แจ้งข่าวดีอีกแล้วนะครับสำหรับคิวงานของน้องต้นข้าวกับศรสุพรรณโชว์ในเดือนกุมภาพันธ์ และอยู่ใกล้ที่ไหนก็ตามไปให้กำลังใจกันได้เลยนะครับสำหรับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่วัดปุลานาวาสทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งผ่านไปนะครับ และไปต่อในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่วัดพระศรีอาจอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ที่วัดม่วงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ในงานโคบานเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่วัดหนองแดงวนารามอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีน้องต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ที่พระนครคีรีเขาวังอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีน้องต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ที่วัดพะเนียงแตกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมน้องต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์และนี่ก็คือคิวงานน้องต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์ที่พ่อแขกได้อัปเดตไปล่าสุดที่ผ่านมาและจะมีคิวงานเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับอย่างคิวงานนี้ก็จะจองคิวงานไปถึงปี 2570 ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2570 ที่วัดต้นเชือกจังหวัดนนทบุรีน้องต้นข้าวกับรำวงสอนสุพรรณโชว์ซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะมีคิวงานเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับซึ่งจะมีการจองคิวงานข้ามปีเลยก็มีนะครับคือนาทีนี้นะครับเจ้าภาพงานหลายท่านก็จองคิวงานน้องต้นข้าวถึงข้ามปีไว้เลยนะครับเพราะเกรงว่าจะไม่ได้คิวว่างของน้องต้นข้าวรีบเลยนะครับและจะมีข่าวด่วนล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อแขกสอนสุพรรณโชว์ซึ่งได้แจ้งข่าวด่วนในวันที่ 10 มีนาคม ปี 2569 นี้ในมหกรรมรำวงนางรำมากถึง 75 ชีวิตโดยจะเป็นงานแก้บนและสถานที่การจัดงานณหาดเสาเอียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเตรียมพบกับรำวงสอนสุพรรณโชว์โดยจะมีฟลอร์รำวงขนาดใหญ่และยาวมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะมีความพิเศษหลายอย่างในงานนี้นะครับแต่จะยาวเท่าไหร่นั้นยังไม่แน่ชัดแต่ดูจากภาพแล้วน่าจะประมาณเกือบเกือบสนามฟุตบอลกันเลยทีเดียวนะครับและศิลปินรับเชิญนั่นก็คือน้องต้นข้าวสุปรียาความพิเศษของงานนี้ก็คือเข้าฟรีเต้นฟรีรำฟรีตลอดงานนะครับงานดีๆแบบนี้ FC แฟนคลับก็ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวจดตารางคิวงานในวันนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆความสุขและความสนุกรอ FC แฟนคลับทุกท่านอยู่ในงานนี้นะครับต่อมานะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพความประทับใจกับความสำเร็จที่ได้เกิดขึ้นและที่ผ่านมานะครับน้องต้นข้าวและคิดว่าหลายท่านนะครับก็คงจะมีเป็นเจ้าของสำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับน้องต้นข้าว ซึ่งหลายท่านนะครับก็เป็นเจ้าของแล้ว แต่บางท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัด ที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็มีนะครับ เพราะจะมีจำหน่ายเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้น ซึ่งต่างจังหวัดยังไม่มีนะครับ แต่สำหรับท่านใดได้เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับน้องต้นข้าว ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็เก็บไว้เป็นอย่างดี และบางท่านนะครับ ได้ใส่กรอบเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าต่อไปก็คงจะเก็บไว้นานๆ และจะหายากมากขึ้นกว่าเดิม หรือบางทีนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงสำหรับบางท่านนะครับ ที่อยากเป็นเจ้าของ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่ง FC แฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านทำเพื่อลูกสาวต้นข้าวจนสำเร็จ และก้าวไปสู่จอระดับโลก และขึ้นปกหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ ที่มีผู้ติดตามมากถึง 20 ล้านคน และผมก็คิดว่า FC แฟนคลับทุกท่านก็เหมาะสมกับรางวัลนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะทุกท่านคือผู้โหวตคะแนนให้กับน้องต้นข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้นะครับ เป็นของทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับ ความดังของน้องต้นข้าวยังไม่หมดแค่นี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับ มีหลายสำนักข่าวใหญ่ระดับประเทศนะครับ ก็ต่างชื่นชม และทำข่าวน้องต้นข้าวเยอะมากๆ ซึ่งในตอนนี้เป็นที่น่าจับตา เพราะความดังของน้องต้นข้าวฉุดไม่อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ณ เวลานี้และรางวัลล่าสุดที่น้องต้นข้าวรับไปหมาดๆนั่นก็คือรางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา โดยอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติ เป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับน้องต้นข้าวที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ และเป็นความภาคภูมิใจสำหรับรางวัลนี้มากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ในวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2569 น้องต้นข้าวก็มีคิวงานต่อในเวลา 20:30 น.ในงานประจำปี ปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลอง และกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ ที่วัดเขาสะพานแร้งตำบลสนามแย้อำเภอธามกา จังหวัดกาญจนบุรี และคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานได้เลยนะครับ คือในตอนนี้นะครับ น้องต้นข้าวก็มีข่าวดีเข้ามา ซึ่งมีเยอะมากๆ อย่างล่าสุดนะครับ เราจะได้เห็นภาพของคุณพ่อท่านหนึ่ง ท่านได้มอบสร้อยข้อมือให้กับน้องต้นข้าว ซึ่งดูแล้วนะครับ มูลค่าน่าจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าใช่ทองคำหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องขอแสดงความยินดี ทั้งผู้ให้และผู้รับด้วยนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันมีคุณค่าทางจิตใจของผู้ให้อย่างแน่นอน ทำและมีความสุขก็ดีใจแล้วนะครับ รักต้นข้าวน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆของศิลปินที่ท่านรักก็ติดตามได้ใน NSP 198 ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ